นักร้องหนุ่มโพสต์ชี้แจงดราม่าแฟนเก่าอธิบายทำไมไปต่อถึงวิวาห์ไม่ได้ เพิ่งมีประเด็นดราม่าร้อนๆเกิดขึ้นหลังก่อนหน้านี้มีคนออกมาโพสต์ข้อความทาง X หรือ Twitter ถึงนักร้องหนุ่มชื่อดังเป๊กวง Zeal ในประเด็นเรื่องแฟนเก่าที่คบกันมาตั้งนานแต่กลับไม่ได้แต่งงานแต่พอมาคบกับคนปัจจุบันแค่แป๊บเดียวก็แต่งเลยซึ่งทำให้เป๊กได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักล่าสุดเป๊กได้เคลื่อนไหวอธิบายต้นสายปลายเหตุผ่านโพสต์ว่าการที่ไม่ออกมาพูดอะไรบางทีก็คงทำให้คนในบางสังคมเข้าใจว่าเรายอมรับมันไปเฉยๆจริงๆที่ผ่านมาก็มีคำถามในใจมาตลอดเหมือนกันถ้าผมออกมาพูดเรื่องราวทั้งหมดในความสัมพันธ์มันจะดีกับใครหรือทำร้ายใครส่งผลกระทบถึงใครบ้างในระยะยาวทบทวนตลอดว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่าเพราะอย่างน้อยมันก็น่าจะเคยมีอะไรดีๆที่เคยเกิดขึ้นกับเราได้กลับไปนึกถึงบ้างทำให้ผมพยายามที่จะมองข้ามไปเราควรรู้ดีที่สุดไม่ใช่คนอื่นแม้แต่คนสนิทหรือคนในครอบครัวเราก็ตามถ้าถามในส่วนของผมเองสิ่งที่ผมรู้สึกผิดหวังเสียใจอึดอัดมันมีแน่นอนครับแต่ก็มองไม่เห็นประโยชน์ของการออกมาทำลายให้กันเสียหายเพราะสุดท้ายมันอาจจะบานปลายจนเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้อย่างเหตุการณ์นี้วันหนึ่งถ้าจิตใจเราดีพอเราอาจจะย้อนกลับมามองแล้วเสียดายก็ได้ความผิดของผมมีแค่ไหนความจริงที่ไม่ถูกบิดเบือนเป็นยังไงคนรอบตัวที่อยู่ในชีวิตของผมจริงๆอีกมากก็ได้รับรู้มาตลอดแต่ไม่ขออธิบายกับทุกคนขนาดนั้นนะครับเพราะมันคือสิทธิส่วนบุคคลที่สามารถมีได้และถือเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายที่เราก็ยังหวังให้เขายังใช้ชีวิตในสังคมต่อไปถึงแม้จะมีเพื่อนพี่น้องของผมเดือดร้อนกันมาเยอะก็ตามผมมั่นใจว่าผมได้เคลียร์ได้ขอโทษในส่วนของผมไปหมดแล้วซึ่งทุกอย่างก็เหมือนจะดีในตอนแรกทำให้ผมเข้าใจว่าเราจบกันอย่างเข้าใจกันแล้วจริงๆแรกๆก็ยังมีคุยกันยังหวังดีต่อกันทุกอย่างผมเชื่อว่าเบื้องหลังเรารู้กันดีว่าจริงๆแล้วผมได้โดนข่มขู่ยังไงมีการยืมมือใครติดต่อมาทำอะไรบ้างผมอาจจะไม่ได้เอาผิดในส่วนนั้นก็ได้ครับขอแค่อยากให้จบกันไปดีๆเหมือนที่คุยกันไว้สักทีแค่ต่างคนต่างอยู่เท่านั้นที่ต้องการผมยังขอให้อีกฝ่ายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนที่หลายคนอวยพรให้ผมสมหวังแบบนั้นจริงๆเราต่างควรไปในวิถีของตัวเองไปเจอกับสิ่งที่ต่างคนต่างทำเอาไว้แต่ขอเถอะครับอย่าพยายามติดต่อมาอีกผมไม่สะดวกใจที่จะเป็นเพื่อนพี่น้องอีกต่อไปเพราะสิ่งที่คุณสร้างมันไว้ทั้งหมดผมเป็นให้ไม่ได้แล้วจริงๆการกระทำของผมอาจจะมีส่วนในของความรู้สึกผิดหวังเสียใจและไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยไม่ว่ายังไงคนที่มีอคติก็จะเชื่อในแบบที่ตัวเองอยากจะเชื่ออยู่ดีเอาเป็นว่าผมมีเหตุผลของผมในการตัดสินใจวันนี้การเลือกแต่งงานกับใครสักคนมันก็คือทั้งชีวิตของผมเหมือนกันและยิ่งผ่านเรื่องราวแบบนี้มาทุกอย่างก็ยิ่งชัดเจนขึ้นอีกทำให้ผมแน่ใจมากกว่าเดิมหลายเท่าก็ต้องขอขอบคุณในส่วนนี้ด้วยสิ่งที่เราแต่ละคนได้พบเจอมันคงต่างกันแน่ๆแต่ไม่ว่าใครจะมองยังไงผมมั่นใจว่าผมตัดสินใจดีที่สุดแล้วครับผมยอมให้บางคนและบางกลุ่มมีเจตนาปลุกปั่นได้ทำตามความพอใจของตัวเองจนล้ำเส้นกันมานานสร้างความเข้าใจผิดเสื่อมเสียและเสียหายมามากพอแล้วหลังจากนี้ไม่ว่าจะคำพูดความคิดเห็นหรือการกระทำรูปแบบไหนก็ตามผมพร้อมเอาผิดให้ถึงที่สุดครับเพื่อครอบครัวของผมจากนั้นเจ้าตัวยังได้เขียนเพิ่มเติมว่า ผมขอใช้พื้นที่ส่วนตัวของผมได้พูดบ้าง จะขอพูดที่นี่ที่เดียว และไม่ขอพูดอีกนะครับ และคนที่ติดตามก็ได้ส่งกำลังใจให้เป๊กกันจำนวนมาก